สวัสดีค่ะทุกคนที่ติดตาม ในช่องไปกับโก้กล้วยแดงอินโดนะคะ ทักทายกันเช่นเคยค่ะ วันนี้ มากันในช่วงบ่ายๆหน่อยวันนี้แดดก็เริ่มแบบ แดดร่มลมตกแล้วนะ วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องอะไรก็มาเล่าตามภาษาชาวกล้วยแดงอินโดนั่นแหละค่ะ ก็ไม่อยากจะให้ห่างหายกันนะคะ <laughs> ช่วงที่มาบ่อยก็จะมาบ่อย แต่ช่วงที่หายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะคะทุกคน ก็ยังนำเรื่องราวของกล้วยแดงอินโดมาบอกเล่าให้พวกเราได้ชมได้ฟังกันอยู่เสมอนะคะ วันนี้ก็อยู่ที่ฟาร์ม แมวดิ้นตายเหมือนเคยค่ะ ซึ่งเป็นฟาร์มเล็กๆ แต่ว่าก็รวมเรื่องราวของกล้วยแดงอินโดที่มีลวดลายแตกต่างรวมไปถึงงานกล้วย ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ปุกกล้วยจะใส่ปุ๋ยอย่างไรนะคะ สีจะทำอย่างไรให้สวยนะคะ โดยเฉพาะในปีนี้ได้ยินว่าสีแดงเป็นสีที่มาแรง วันนี้เอาเป็นว่าเราจะมาพูดถึงว่าสีแดงมันมีความมงคลอย่างไร มันแรงอย่างไร โดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนนี้แล้วนะคะ ซึ่งชาวกล้วยแดงเขาก็จะมีการจัดงานเหมือนกันนะคะ ในวันที่ 28 ถึง 6 นะคะ 28 มกราถึง 6 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการ Chinese New Year เนาะ Chinese New Year ก็ลองไปดูนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของเจ้าสีแดงว่ามันเป็นอย่างไรว่ามงคลอย่างไรเนาะ บอกเลยนะคะว่าใครที่เป็นแฟนคลับกล้วยแดงอินโด หรือว่าใครที่เผลอนะคะ มาเข้าวงการกล้วยแดงอินโดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ ตกไปตกแล้วจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ คือมันหยุดไม่ได้นะคะ หยุดไม่ได้ที่จะเรียนรู้นั่นเองนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าทำไมจะต้องสีแดง สีแดงมันมีความพิเศษอย่างไร เรามาฟังกันเลยนะคะ คือหลายคนเนี่ยเมื่อจะเข้าตรุษจีนแล้วก็อดไม่ได้นะคะ ที่จะ นำเรื่องราวของสีแดงมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า คนจีนนิยม ถือสีแดงเนี่ยเป็นสีทั้งเป็นสีประจำชาติแล้วก็เป็นสีที่ให้โชคแล้วก็เป็นสีที่ให้ความโชคดีให้ชีวิตชีวานะคะเวลาเราเห็นสีแดงแล้วก็รู้สึก ตื่นเต้นรู้สึกแบบมงคลนะคะไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่งานแต่งหรือว่างานตรุษจีนหรือว่างานมงคลต่างๆก็จะนิยมให้สีแดงนะคะเอ๊ะในสีแดงมันมีอะไรมันมีพลังอะไร นอกจากสีแดงเขาจะเป็นสีแห่งความโชคดีนะคะ ในงานนี้เราอยากจะแนะนำนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วสีแห่งความโชคดีนอกจากจะสีแดงแล้วนะคะก็ยังจะมีสีเหลืองและก็สีเขียวด้วยแล้วทุกคนลองหาไม้มงคลสิคะว่า สีอะไรบ้างที่มีสีแดงแล้วมีสี เขียวด้วยแล้วก็ตามด้วยสีเหลืองนะคะเราต้องตามหาแล้วแหละว่า มันอยู่ในพืชอะไรแต่ดิฉันไม่ต้องตามมากเห็นอยู่ในใบกล้วยนี่แหละมีหลากสีเหลือเกิน สำหรับต้นนี้นะคะ ตามที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยมันก็จะมีทั้งสีแดงสีเขียวแล้วก็ออกเหลืองนะคะ มันก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลนะคะที่หลายคนถามมาตามจริงดิฉันเองก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญนะคะก็ได้ไปฟังจากอาจารย์หลายๆท่านนะคะว่าสีแห่งความโชคดีคืออะไรอย่างไรนะคะก็ ลองไปฟังดูทีนี้ก็เลยตามหาเหมือนกันล่ะค่ะว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ว่าเชื่อร้อยขนาดนั้น แต่ถ้าหากว่านะคะถ้าหากว่าสี ที่มันมีอยู่จริงนะคะกับต้นไม้อะไรล่ะที่มันมีทั้ง3สีนะคะตามจริง ก็มีหลายต้นไม้เหมือนกันนะคะที่มีความเป็นสีแดงแล้วก็สีเขียวแล้วก็มีสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะว่าสีแดงมันจะให้อะไรสีเขียวแล้วก็สีเหลืองนะคะซึ่งก่อนอื่น สีทั้ง3สีนี้จะมีอยู่กับทุกต้นนะคะของ ไม้มงคลที่เรียกว่ากล้วยแดงอินโดนะคะแล้วก็ที่ฟาร์มของเราสีที่เห็นได้ชัดตามเหมือนที่อาจารย์ผู้รู้ได้บอกเลยที่ สีแดงมาก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยสีเขียวแล้วก็ไปที่สีเหลืองนะคะก็เห็นก็น่าจะเป็นเจ้าแม่ทรัพย์ดวงธรรมนี่แหละที่แบบตามสูตรของความมงคลเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังหลายๆสีค่ะ ถ้าหากถามว่าสีแดงมันมีความมงคลอย่างไรนะคะ ชาวจีนเชื่อว่านะคะ สีแดงเนี่ยมันจะเป็นสีแห่งความสุข เป็นสีแห่งความโชคลาภ แล้วก็ ที่สำคัญเป็นสีแห่งความสำเร็จค่ะ คือ อย่างสีแดงเนี่ยถ้าเราเห็นมันก็จะคล้ายๆสีของไฟนะคะ ซึ่งเป็นสีมงคลที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตามความเชื่อของชาวจีนเลยนะคะ ทั้งยังเป็นสีประจำชาติของชาวจีนให้ในเรื่องของ ความสำเร็จแล้วก็เรื่องของชีวิตมีชีวิตชีวาก็ว่าได้นะคะ ที่เห็นชัดนะคะ ชาวจีนอย่างที่ได้เกริ่นไว้ในตอนแรก ถ้าหากไม่ว่าจะเป็นเปิดร้านหรือว่างานมงคลอะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีสีแดงประดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประตูบ้านหน้าบ้าน หรือว่าถ้าเป็นสำนักงานถ้าหากเปิดเนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีสีแดง เพราะว่าเชื่อว่าเป็นสีแห่งความสุขแห่งความโชคลาภแล้วก็เจริญรุ่งเรืองแล้วก็จะนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ดังนั้นสีแดงก็ จะเข้าตรุษจีนแล้วนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็งาม ก็เลยมองว่าโอ้ก็คงจะมาเล่าเรื่องราวเรื่องของสีมงคลให้เพื่อนๆได้ฟังกันหน่อยในช่อง YouTube ของเรานะคะ แล้วก็กล้วยก็จะมีสีที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นสีที่มีความมงคลมากเช่นกันนะคะ ดังนั้นใครที่ยังไม่มีนะคะ ที่ยังตามหาอยู่นะคะ เราก็มีแล้วนะ <laughs> นะ เรามีสีแดงแล้วนะ แล้วก็เพื่อนๆมีหรือยัง ถ้ายังไม่มีมาฟังเรื่องราวของสีก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูสีเหลืองนะคะ ว่าสีเหลืองเขาจะให้อะไรนะคะในสีเหลืองของเราอยู่ตรงไหนอะอ๋อ เห็นแล้วค่ะ อาจจะปีนต้นแม่ซับดวงธรรมไม่ได้นะคะ ปีนไม่ได้ แต่ขอไปดูเจ้า ข้าวกล่ำเลือดหมูก็แล้วกันนะคะ เขาจะมีสีเหลืองแซมๆอยู่นะคะ ว่าเขาให้อะไรในสีเหลืองบ้าง ส่วนสีเหลืองนะคะ เป็นสีของจักรพรรดิแล้วก็ในเรื่องจะสื่อในเรื่องของ อำนาจนะคะ เสมือนว่าเป็นแผ่นดินค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของเจ้านายนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นสงวนไว้สำหรับองค์กษัตริย์เลยล่ะค่ะ สีเหลืองเนี่ย แล้วก็เป็นสีที่ใช้สำหรับเสื้อคลุมไม่ว่าจะเป็นทรงองค์จักรพรรดินะคะ เป็นสัญลักษณ์เลย ในตำนานโบราณนะคะ ก็มีความเชื่อว่าสีเหลืองเนี่ยก็เป็นสีแบบ เป็นสีที่แบบว่า ในเรื่องของศาสนาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสีที่เป็นอิสรภาพจากความ ต้องการทางด้านวัตถุนะคะดังนั้นสีนี้จะเหมาะกับใครที่มีความกังวลใดๆในโลกแล้วก็จะเป็น เครื่องนุ่งห่มของพระสงฆ์ที่ใช้สีเหลืองนะคะก็ถือว่าเป็นเช่นเดียวกันนะคะกับสีที่เราก็ใช้ ประดับกับทางวัดทางอะไรด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นสีมงคลอีกสีหนึ่งนะคะสำหรับสีเหลืองต้นกล้วยเรามีไหมมีสีเหลือง ต้นนี้จะมีความเหลืองชัดที่สุดแหละในบรรดาหลายๆต้น อย่างต้นที่อีกต้นหนึ่งที่เราไม่ได้ปีนขึ้นไปให้ดูก็คือ แม่ทรัพย์ดวงธรรมซึ่งเขามีทุกสีเลยนะคะที่เราได้กล่าวมานะคะต้นนี้ที่สีเขาเด่นเพราะว่า ใบเขาจะออกเหมือนข้าวกล่ำมากแล้วก็สีก็จะออกเหลือง นะคะดังนั้นแต่ละต้นการให้สีก็จะแตกต่างกันไปนะคะถือว่าต้นนี้ก็จะมีเสน่ห์อีกต้นหนึ่งนะคะ สำหรับเนี่ยต้นนี้ สูงมากอ่ะไม่สามารถไปถ่าย ใบได้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะที่มีความมงคลมากๆจริงๆให้กับ สวนของแมวดิ้นตายนะคะก็ให้เราได้เห็นว่า ในแต่ละวันสีก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะการให้สีตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะก็จะมีทั้งสีเขียวสีเหลืองนะคะคือสีแดงนี่เป็นพื้นอยู่แล้วนะคะสีต่างๆก็จะตามมาดังนั้นจะมงคลขนาดไหนล่ะคะทุกคนคะ สำหรับสีเขียวนั้นนะคะหลายคนอาจจะถามมานะคะว่า เป็นสีอะไรสีเขียวนี่เป็นสีที่แสดงถึงความมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูหรือว่าความเจริญก้าวหน้าก็สามารถใช้สีเขียวได้บางทีสีเขียวก็จะหมายถึงความบริสุทธิ์ด้วยนะคะในใบกล้วยของเราก็จะมีเหมือนกันนะคะดังนั้นสีเขียวมักจะถูกสร้างเป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็น ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าธนาคารนะคะก็จะเป็นสีเขียวนะคะก็อันนี้เราก็นำมาเล่าให้ฟังนะคะว่าสีต่างๆมันมีความสมบูรณ์อย่างไร ในใบหนึ่งนะคะเขาก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะเพื่อที่จะ ไม่เหมือนใครเลยอ่ะอันนี้คือความมีเสน่ห์ของเจ้ากล้วยแดงอินโดแล้วแต่ละต้นเขาก็จะไม่เหมือนกันด้วยซึ่งเนี่ยเป็นความที่แบบว่า คือมีเสน่ห์ของกล้วยไม้มงคลกล้วยแดงอินโดแห่งปีเลยนะคะเป็นกล้วยที่ถือว่าเป็นไม้มงคลแห่งปีเลยคือหลายคนหลังๆเนี้ยจะเข้าตรุษจีนแล้วที่ฟาร์มเราก็จะมีหลายคนก็เข้า มาดูนะคะแล้วก็เอาไว้ไปติดบ้านไว้นะคะดังนั้นถามว่าที่ฟาร์มมีไหมก็มีพอที่จะแบ่งปันอยู่ค่ะใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะคะหรือใครบอกว่าดิฉัน สนใจแยกหน่อเองอะไรเองก็เข้ามาดูได้เลยนะคะทำให้ตรุษจีนนี้เป็นตรุษจีนที่ มีชีวิตนะคะแล้วก็มีสีสันนอกจากสีที่เป็นผ้าหรือว่าสีที่เป็นสัญลักษณ์นะคะ แล้วนะคะ เรามองว่าเมื่อไหร่ก็ตามสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าต้นกล้วยแดงอินโดเนี่ยเขาสามารถที่จะไปเติมเต็มในส่วนต่างๆของบ้านเราได้นะคะของที่ทำงานได้ก็ลองมาศึกษาดูนะคะว่าสีมงคลตัวเนี้ยจะช่วยในเรื่องอะไรให้กับเราได้บ้างนะคะและที่สำคัญเราก็ได้ในเรื่องของฟอกอากาศนะคะในเรื่องของ ออกซิเจนเข้าไปด้วยวันนี้ก็เลยมีโอกาสนำมาเล่าให้ฟังนะคะเนื่องจากจะถึงงานตรุษจีนกันแล้วใช่ไหมคะ ก็เลยนำมาเล่าเรื่องของสีให้ฟังกันนิดหน่อยนะคะนิดหน่อย ต้องบอกเลยนะคะว่าแม้จะเป็นต้นเล็กๆนะคะสีก็หลากหลายเหมือนกันนะคะก็พยายามมีสีต่างๆแทรกขึ้นเข้ามานะคะแม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ในช่วงก่อสร้าง โซนให้กล้วยแดงอินโดที่มันสูงมากได้อยู่นะคะก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่เราได้เห็นนะคะความพัฒนาหรือว่าความแตกต่างในแต่ละวันของกล้วยเช่นกันนะคะและที่สำคัญสีแห่งความมงคลเนี่ยเดี๋ยวในงานตรุษจีนนะคะก็ อยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะที่จัดขึ้น 28 ถึง 6 นะคะ 28 เดือนมกราถึง 6 นะคะก็จะมีการจัดขึ้นใครที่สนใจอยากจะไป ดูว่ามันมงคลอย่างไรอาจารย์ลักษณ์จะมาฟันธงนะคะ ด้วยความเป็นธรรมชาติของกล้วยทำให้ผู้ที่มีกล้วยที่อยู่ในมือ ไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการดูลายการดูกล้วยในรูปแบบต่างๆนะคะเรียกได้ว่าสีสันแห่งปีแล้วก็เป็นไม้มงคลแห่งปีเลยล่ะค่ะ ลองไปดูนะคะกล้วยแดงอินโดเนี่ยหลายคนถามว่าเอ๊ะมันจะมีความทนไหมจะปลูกอย่างไรล่ะก็อยากจะมงคลอยากจะเป็นสายโมอยู่นะปลูกง่ายค่ะอันนี้ของเรา สมบูรณ์แล้วเราก็สามารถตากที่แดดร้อยได้เลยนะคะไว้หน้าบ้านได้เลยนะคะ ก็ ไม่มีปัญหานะคะอย่างใบนี้ทุกคนค่ะให้เห็นนิดนึงนะคะอย่างใบนี้นะคะถ้าหากเราสามารถดูจากสีเราก็จะมีสีเขียวนะคะซึ่งเป็นสีเขียวอ่อนนะคะก็จะเป็นออกอ่อนๆนิดนึงแล้วก็จะมีลายต่างๆซึ่งมีความแตกต่างใบเดียวนี่แหละค่ะแต่ว่าก็จะมีความแตกต่างสวยงามที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างใบนี้ที่เราได้เห็นเนี่ยเขาก็จะมีความสวยที่ไม่เหมือนใครเหมือนกันเขาก็เลยได้ชื่อว่าเป็นแม่ทรัพย์ดวงธรรมแล้วก็เป็นลายเทพประจำสวนนางเอกประจำสวน เราเลยนะคะประจำฟาร์มเราก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆถ้าใครได้เห็นตั้งแต่คลิปแรกๆนะคะแล้วเอาคลิปแรกๆมาเปรียบเทียบดูก็จะมีความแตกต่างอยู่นะคะว่าเขาสวยมากค่ะ เราก็หวังว่าลายมงคลสีมงคลนะคะ ก็น่าจะ ได้มีใครหลายคนได้มาเป็นเจ้าของนะคะก็ยินดีค่ะยินดีให้คำปรึกษา ยินดีในการเรียนรู้ต่างๆนะคะก็สามารถสอบถามเข้ามากับเราได้นะคะทักเข้ามา @hug168 นะคะ @hug168 ค่ะก็จะเล่าเรื่องราวของกล้วยแล้วก็ประสบการณ์ดีๆจากฟาร์มให้ฟังนะคะ
ที่ข้างไหนสูงข้างไหนต่ำ
มันตะแกตั้งตกเองก็เป็นร้อย
โอ้มันขาดเลยเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
เอาปลามาว่า
แต่ตลอด
ใหญ่
โอ้ย
อร่อยดีเหรอ
จังไหนมัน